สวัสดีค่ะเจเจ
สวัสดีครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากครับ
งานเพลงที่รอคอยออก
ครับผม
ครั้งนี้ทำออกเป็น EP
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็น EP เพราะว่าปกติถ้าในไทยเขาจะเรียกแบบมินิอัลบั้มเนอะ
ครับผม
แต่ของเรานี่คือทำเป็น EP 5เพลง
ผมรู้สึกว่าที่เลือกใช้คำว่า EP เพราะว่าใน5เพลงนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผมหมดนะครับคือเราต้องการให้สมมติว่า มันเป็น EP แรกปุ๊บเราต้องการที่จะเล่าเรื่องตัวเองซะส่วนใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมครับผมอยากให้มันจบใน EP นี้เพื่อที่ ต่อไปเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเอ๊ะเราจะต้องพูดถึงเรื่องตัวเองอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือใน EP หรือว่ามินิอัลบั้มต่อๆไปมันก็อาจจะออกมาเป็น way ที่แบบ เหมือนเป็นเรื่องอื่นมากขึ้นอะไรอย่างงี้มากกว่า
และเพลงที่ปล่อยนิมมาน
ครับ ครับ
นึกถึงตอนที่แบบเคยเจอเจเจที่นิมมานเมื่อตอน
อ๋อ ครับ
ไปงานหนาวนานมาก
นานแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนั้นเราก็เลยแบบเฮ้ยทำไมถึงแบบอยากให้เป็นนิมมานถึงอะไรหรือเปล่าที่เป็นนิมมานถึงความเป็นตัวเองอะไร
อ๋อ คือด้วยความที่นิมมานมันเป็นจุดศูนย์กลางของเชียงใหม่อะครับที่แบบนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่เดินทางไปเชียงใหม่หรือว่าคนแม้แต่คนเชียงใหม่เองก็จะเข้าไปแวะเวียนแถวนิมมานอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วบวกกับตอนที่ผมเกิดอะครับผมอยู่คอนโดที่นิมมานด้วยครับ มันเลยทำให้ผมเลือกที่จะตั้งชื่อเพลงนี้ว่านิมมานเพราะว่ามันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของผมแล้วก็ เป็นจุดศูนย์กลางของเชียงใหม่อะไรเงี้ยครับ
ก็คือเราอยากจะบอกให้แบบว่าแฟนๆได้รู้ว่าคือเฮ้ยฟังเพลงนี้เนี่ยคือเรื่องราวของเราเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักนิมมานอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะ represent บ้านเกิดตัวเองด้วย
อ่ามาถึงคอนเซ็ปต์ของอัลบั้มนี้
ครับ ครับ ครับ
คืออะไรนะคะ
Passion and Patience ครับ
มันเหมือนการเล่นคำด้วยหรือเปล่าเอ่ย
ก็ด้วยครับแต่ว่าคือตอนแรกผมตอนแรกที่คิดถึงสองคำเนี้ยคือผมไม่ได้ตั้งใจจะเล่นคำแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นคำที่มันมีอิทธิพลต่อผมในวงการอะไรเงี้ยที่ทำให้ผมแบบมาได้ไกลถึงทุกวันนี้กว่าที่เราตั้งใจไว้อะไรเงี้ยครับ พอมองย้อนกลับไปแล้วมันก็คือแบบ ด้วยโอกาสจากผู้ใหญ่ด้วยความพยายามของเราด้วยก็ด้วยความอดทนของเราอะไรเงี้ยถึงทำให้เรามามีทุกวันนี้ได้ครับ
ขอถามถึงเรื่องของสไตล์เพลงที่เราเลือกหน่อย
ครับ
ของEP นี้เป็นสไตล์เพลงอะไรบ้าง
เป็นฮิปฮอป R&B ครับผมเพราะว่า มันบวกกับมันเป็นสไตล์เพลงที่เราชอบด้วยแล้วก็ บวกกับ เราอยากจะทำเพลงแนวนี้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยทำให้นึกถึงพี่นีโน่ที่มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้อะไรเงี้ยก็เลย ไปใน way ฮิปฮอป R&B ครับ
มีแบบไอดอลหรือใครเป็นแบบ inspiration ให้เราสำหรับเรื่องงานเพลงไหมคะ
โห เยอะเลยครับพี่โต้ง 2P อะไรเงี้ยเดรกอะไรเงี้ยครับเยอะเยอะมาก
แล้วก็เพลง Sorry
ครับผม very very sorry ครับ
Very Very Sorry อะไรอย่างเงี้ยเป็นมุมมองของความรัก
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอในความสัมพันธ์ของผมอะไรเงี้ยครับก็เหมือนกับว่าเวลาที่เราทำให้คนที่เรารักคนที่เราชอบเสียใจอะไรเงี้ยก็เราก็อยากจะขอโทษเขาอะไรเงี้ยซึ่งผมก็คิดว่าหลายๆคนที่มีแฟนหรือว่ามีคนที่รักอะไรเงี้ยก็น่าจะเคยทำแบบนี้เช่นกันอะไรเงี้ยก็ อยากให้ทุกคนฟังกันเยอะๆแล้วก็ถ้า ทำให้คนที่เรารักเสียใจก็ลองส่งเพลงนี้ไปให้เขาฟังก็ได้นะครับ
แล้วก็ แสดงว่าเพลงที่เราอะกำลังจะสื่อเพลงเนี้ยเหมือนเราจะบอกส่งตรงไปเฉพาะคนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ผมว่ามันคือผมตั้งใจจะส่งไปให้แฟนเพลงอะครับแต่ว่าด้วยความที่เราพอเราเป็นศิลปินแล้วเราเป็นคนเขียนเพลงนี้เราก็เลยต้องนำเนื้อหาหรือว่าเรื่องราวมาจากประสบการณ์ของเราอะไรเงี้ย เข้าใจไหมผมพูดรู้เรื่องไหมครับ
ซึ่งมันจะสื่อได้ง่ายกว่าถูกแล้วถูกแล้ว
ใช่ใช่ครับมันก็เลยทำให้เราเขียนออกมาง่ายกว่าแล้วก็ส่ง meaning ที่เราต้องการจะสื่อไปให้คนฟังได้มากกว่าอะไรเงี้ย
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยในเรามีส่วนร่วมในเรื่องของการทำ
ครับ
EP นี้
ครับ
มากแค่ไหนยังไงบ้าง
โหตั้งแต่วางคอนเซปต์ตั้งแต่ เขียนเพลงดูดนตรี compose การ mix อะไรเงี้ยทุกอย่างเลยครับ MV ด้วยครับ
แล้วเมื่อกี้ ที่บอกว่าจะมีเรื่องของ documentary ด้วยอ่าฮะอันนี้จะเป็นแบบยังไงเอ่ยให้แฟนๆเราติดตามยังไงบ้าง
ใช่ครับ Documentary นะครับก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตผมด้วยแล้วก็การ กระบวนการการทำงานของ EP นี้ด้วยตั้งแต่การเข้า song camp ตั้งแต่การประชุมคิด EP ตั้งแต่การตั้งชื่อตั้งแต่ การทำ MV อะไรเงี้ยครับซึ่ง EP เอ้ยซึ่ง Documentary เนี่ยเราจะได้อัดอวัตครับ
อ่างั้นแสดงว่า
อัดอวัต มาเป็นผู้กำกับให้ครับผม
อ่าฮะแสดงว่าอันเนี้ยก็คือใครที่อยากจะรู้จักเจเจมากขึ้นให้เตรียมรอฟังและติดตาม
ครับ ใช่ครับใช่ครับฝากด้วยนะครับทุกคน
รอฟัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
I be doing my thing จัดการแสดงให้ยิ่งใหญ่ใช้ชีวิตที่ฝันใฝ่ You know I'm fly high For my family, my energy it will rise คนที่บอก